kidzone เป็นช่องใหม่นะคะที่เกิดขึ้นในเครือ Nation Group คืออะไร เดี๋ยวคุณศิวพรจะเล่าให้ฟังเชิญค่ะ
ครับ สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติครับนะครับ kidzone ครับ ทีวีช่อง ดาวเทียมช่องใหม่ของ เครือเนชั่น นะครับ เรามีความเชื่อครับว่าเด็กที่ฉลาดในปัจจุบันนี้ต้องซน นะครับใครจะไปคิดครับเมื่อตอนเปิดงานนะครับหัวหน้าแก๊งนะคุณสุทธิชัยหยุ่นออกมาพร้อมกับการนำสไตล์แดนซ์ ผมเชื่อว่าเด็กๆท่านคงซนน่าดู นะครับ kidzone นะฮะ อย่างที่คุณอดิศักดิ์เรียนนะครับว่านะครับในทีวี satellite เนี่ย นะครับจะมี key player ในแต่ละหมวด ในส่วนของเด็กนะครับ มีช่องสำหรับเด็ก ไม่ใช่ช่องสำหรับเด็ก นั่นคือที่มาที่ไปของช่อง kidzone นะครับเรามีจุดประสงค์จะทำให้ช่องนี้เป็นช่องที่ดีที่สุดสำหรับเด็กนะครับอันที่จริงเนี่ยนะครับบริษัท Nation International Edutainment นะครับ เราสร้างคอนเทนต์ให้สำหรับเด็กมานานแต่อยู่ในรูปของ Publishing Pocket Book นะครับสื่อสิ่งพิมพ์สำหรับเด็กและเยาวชนนะครับวันนี้เราพร้อมครับที่จะนำคอนเทนต์ซึ่งเราเข้าใจนะครับพฤติกรรมของเด็กเข้าใจความต้องการของเด็กนะครับมาอยู่ในรูปของ Broadcasting ครับช่อง kidzone นะครับเราเริ่มยังไงครับเราเริ่มศึกษาจาก Mind Map ของเด็กนะครับตรงนี้จะทำให้เรารู้ว่าเด็ก มีความต้องการยังไงนะครับอะไรที่เด็ก ควรจะเรียนรู้เสริมทักษะนะครับไม่ว่าจะเรื่องการศึกษาไม่ว่าจะเรื่องการสื่อสารนะครับการพัฒนาการนะครับครอบครัวเพื่อนต่างๆทุกอย่างเนี่ย นะครับซึ่งอยู่รอบตัวเด็กนะครับคอนเทนต์ต่างๆที่อยู่ในช่อง kidzone จะพัฒนามาจาก Mind Map อันนี้นะครับโดยมีพื้นฐานมาจาก คอนเทนต์นะครับมีพื้นฐานมาจากต้องมีสาระนะครับสนุกด้วยแล้วก็สร้างสรรค์ เรานะฮะทำช่องนี้โดยมี Target Group อยู่ระหว่าง 4-12 ขวบ นะฮะโดยที่โปรแกรมต่างๆเนี่ยนะครับก็จะเป็นโปรแกรมที่มีตั้งแต่ Preschool นะครับ 4-5 ปีนะครับ School Age นะครับ 6-9 นะครับแล้วก็ Pre-Teen นะฮะ 10-12 ปีนะครับรายการต่างๆก็จะ mix นะครับเพื่อให้ตรงกับ Target Group อันนี้เป็น Target Group หลักนะครับในเวลาเดียวกัน Target Group รองลงมาก็จะเป็นบุคคลที่อยู่แวดล้อมเด็กไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่นะครับญาติผู้ปกครองคุณครูต่างๆนะครับไม่ใช่เด็กดูได้เท่านั้นนะครับผู้ที่อยู่แวดล้อมเด็กๆก็สามารถดูได้นะครับโดยที่เรามี strategy ของช่องที่ว่าช่องนี้จะเป็นผู้ปกครองคนที่3ของเด็กรองจากคุณพ่อคุณแม่และคุณครูนะครับลองคิดดูสิครับว่า เด็กนะครับในปัจจุบันเรียนหนังสือเสร็จแล้วกลับมาบ้าน นะครับคุณพ่อคุณแม่ยังทำงานอยู่ไม่มีใครหรอกครับอยู่เป็นเพื่อน นะครับนอกจากทีวี นะครับ ถ้าเรามีทีวีสักช่องหนึ่งนะครับซึ่งผู้ปกครองหรือคุณพ่อคุณแม่คิดว่าถ้าลูกดูแล้วเนี่ยนอกจากสนุก นะครับยังได้เรียนรู้และไม่มีพิษมีภัย ผมเชื่อครับท่านคงสบายใจนะครับอันนี้คือ strategy หลักของเราเลยฉะนั้นคอนเทนต์ที่เข้ามาเนี่ยต้องสนุกนะครับมีสาระแล้วก็สร้างสรรค์ นะครับรูปแบบการรับชมครับเราออกในระบบ C band นะครับปัจจุบันก็รับชมได้ทางนะครับช่อง PSI ก็ช่อง 101 นะครับก็ยังมี Dynaset ช่อง 31 นะครับ Big 4 33 Sunbox ค่ายของ RS ก็ 43 นะครับก็ GM ช่อง 93 นะครับปฏิเสธไม่ได้ครับว่า เรามีคอนเทนต์หลายอย่างแต่เด็กๆหนีไม่พ้นการ์ตูนครับส่วนหนึ่งนะครับ 3-40% เนี่ยเรายังเป็นการ์ตูนแต่การ์ตูนที่เราเลือกมานี่ครับไม่ใช่ดูสนุกอย่างเดียวจะต้องสอนเด็กด้วยครับดูแล้วได้อะไรนะครับการ์ตูนที่เราเลือกขึ้นมาเนี่ยนะครับ จะมีขั้นตอนในการเลือกมีหลักเกณฑ์ในการเลือกนะครับนอกจากนี้ก็จะมีรายการต่างๆนะที่สร้างสรรค์เข้ามานะครับ ผมยกตัวอย่างนะครับ เราจะมีรายการสดเรียกว่า kidzone Club นะครับตั้งแต่ 5 โมงถึงทุ่มหนึ่งจันทร์ถึงศุกร์นะครับอันนี้เป็นเวลาที่น้องๆเนี่ยนะครับกลับมาจากโรงเรียนนะครับได้เปิดได้พบกับพิธีกรนะได้พูดคุยกับพิธีกรเป็น two way communication นะครับสามารถโทรศัพท์เข้ามาคุยได้นะครับมีการคิด topic ที่คุยกันมีการเล่นเกมและให้ของรางวัลซึ่งของรางวัลส่วนมากก็จะเป็นหนังสือนะเกี่ยวกับการศึกษาหนังสือเกี่ยวกับ activity ต่างๆนะครับให้ความรู้กับเด็กๆนะครับนอกจากนี้นะครับ การ์ตูนเด่นในช่องของเราเนี่ยจะเป็นการ์ตูนที่ไม่ฉายทางฟรีทีวีมาก่อนนะครับจะมาฉายเฉพาะช่อง kidzone เท่านั้นนะครับ เรื่องแรกที่ผมอยากยกตัวอย่างนะครับชื่อมาจากประเทศจีนชื่อว่า Pleasant Growth and a Big Big Wolf ตัวนี้เนี่ยนะครับถ้าท่านผู้เกียรติเนี่ยเดินทางไปประเทศจีนไม่ว่าจะไปเที่ยวหรือว่าท่องเที่ยวนะครับถ้ามีโอกาสไปลงไปถามเด็กๆที่ประเทศจีนว่ารู้จัก การ์ตูนตัวนี้ไหมเขาเรียกกันว่าสี่หยางหยางนะครับเด็กทุกคนจะรู้จักหมดเลยนะครับคนจีนเขาจะพูดว่าถ้าอเมริกามิกกี้เมาส์เขาต้องมีสี่หยางหยางนะครับไปที่นั่นเนี่ยสี่หยางหยางดังกว่ามิกกี้เมาส์นะครับหรืออีกตัวหนึ่งเนี่ยนะครับเป็นการ์ตูนซึ่งเรียกว่าเป็นชั้นแนวหน้าของประเทศเกาหลีเลยก็คือ Canimals ซึ่งคืนนี้ทุกท่านจะได้พบกับ Mascot Show ของ Canimals ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นการ์ตูนซึ่งน่ารักมากนะครับในเวลาเดียวกันเนี่ยบริษัทนายก็ได้ นะครับเป็นผู้บริหารลิขสิทธิ์นะครับการ์ตูนตัวนี้ด้วยนะครับเราจะมีสินค้าที่ขายภายใต้การ์ตูนตัวนี้ออกมานะครับอีกอันนึงครับการ์ตูนจากประเทศญี่ปุ่น Astro Boy อันนี้ถือเป็นตำนานเลยนะครับคนอายุ 40-50 ยังรู้จักเลยนะครับนำมารีเมคใหม่นะครับแล้วก็ฉายนะครับการ์ตูนเหล่านี้จะไม่ฉาย ทางฟรีทีวีมาก่อนจะฉายในช่อง kidzone แค่นั้นนอกจากนี้จะมีรายการของเรานะครับรายการเด่นๆในผมยกตัวอย่างก็อย่าง Kid Diary กับ Learn and Play นะครับเราพิธีกรของเราก็จะไปจัดรายการอย่าง Kid Diary เนี่ยนะครับพิธีกรเด็กของเราเนี่ยก็จะไปเดินทางไปที่ต่างๆแล้วก็จดบันทึกมาแล้วเล่านะครับประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆฟังนะครับ Learn and Play นะครับพิธีกรไปเรียนรู้จากโรงเรียนสถาบันต่างๆนะครับด้วยการสอนนะวิธีการใหม่ๆนะครับและนำนะครับเทคนิคตรงนั้นมาให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะครับนอกจากนี้ก็มีรายการที่เรานะครับซื้อนะครับจากทั่วโลกนะครับแต่จะเป็นรายการซึ่งนะครับให้ความรู้นะครับไม่ว่าจะภาษาไม่ว่าจะเรื่องการทำอาหารไม่ว่าการเอาตัวรอดเคมีวิทยาศาสตร์ต่างๆขึ้นมานะฉะนั้นช่องนี้นะครับไม่ใช่มีเฉพาะการ์ตูนนะครับมีเนื้อหาสาระจากทั่วโลกได้ความรู้ด้วย อันนี้เป็นพิธีกรครับเราแบ่งพิธีกรเป็น2ชุดนะครับ8คนด้วยกันนะครับ3คนนะครับจะเป็นพิธีกรเราเรียกว่าพี่นะครับอันนี้จะมาจัดรายการสดตั้งแต่5โมงถึงทุ่มหนึ่งจันทร์ถึงศุกร์นะครับเหมือนพี่เจอน้องนะครับเด็กๆสามารถโทรมาพูดคุยนะครับแล้วก็บางครั้งก็มาสอบถามการบ้านนะครับพี่ๆก็สอนไปนะครับอีกกลุ่มหนึ่งจะเหมือนเป็นเพื่อน ของน้องๆนะครับอายุก็ไล่เลี่ยกันนะครับตั้งแต่7ขวบจนกระทั่งถึง 12-13 ขวบนะครับก็จะมีด้วยกัน5คนนะครับเด็กที่เป็นเพื่อนนี่ก็ว่างๆก็จะมาพบกันในรายการสดนะครับในรายการก็ไปออกนะครับ ทำบันทึกเทปนะครับรายการต่างๆแล้วมาฉายทางช่อง kidzone อีกอย่างหนึ่งครับที่ช่อง kidzone ทำเป็นประจำนะครับเนื่องจากเนี่ยนะฮะน้องๆเนี่ยเขาดู ช่อง kidzone แล้วเนี่ยเขาอยากเจอฮีโร่ของเขาเขาอยากเจอขวัญใจการ์ตูนของเขานะครับทางช่อง kidzone เนี่ยเลยทำเราเรียกว่า on ground activity ตลอดเวลาเพื่อให้เด็กๆเนี่ยนะครับเข้ามาสัมผัสตัวการ์ตูนที่เขารักให้มาพูดคุยกับพิธีกรให้มาเล่นเกมต่างๆซึ่งเป็นเกมเกี่ยวข้องกับการ์ตูนในช่องของเรานะครับอย่าง ขอยกตัวอย่างนิดนึงนะครับไม่ใช่เป็นการโฆษณานะครับไม่ได้ค่าสปอนเซอร์เราร่วมกับ Tesco Lotus นะครับทำ on tour ทั่วประเทศนะครับนะทั่วประเทศอาทิตย์ที่แล้วก็เพิ่งเสร็จที่ทุ่งสงที่สมุยนะครับอาทิตย์หน้าเราขึ้นไปที่เพชรบูรณ์แล้วขึ้นไปเหนือสุดที่แม่สายนะครับหลังจากนั้นก็กลับไปที่กระบี่แล้วก็ที่ภูเก็ตนะครับ หรือมันเป็นอะไรที่ เข้าใจเด็กนะครับบางครั้งเราไปจัดที่นครปฐมเนี่ยนะครับเด็กบางคนเนี่ยเดินทางมาจากราชบุรีเพชรบุรีเพื่อมาหาขวัญใจเขาอย่างล่าสุดเนี่ยเราไปที่ทุ่งสงเนี่ยนะครับมีคนเนี่ยนะครับเหมารถมาจากสงขลาเพื่อมาหานะครับการ์ตูนขวัญใจเขาเป็นต้นอย่างครับอันนี้ผมก็เป็นสิ่งซึ่งเด็กๆต้องการ นอกจากเขาดูทางทีวีแล้วนะครับเขามีโอกาสได้มาพบกับตัวจริงเสียงจริงการ์ตูนที่เขาชอบนะครับที่ เมกะบางนาเราก็มี activity ปัจจุบันก็ยังมีอยู่ครับร่วมกับอุลตร้าแมนเพราะว่า target group เดียวกันครับเด็กๆเยาวชนนะครับนอกจากนี้ก็ร่วมกับ partner อีกรายหนึ่งนะครับก็คือในส่วนที่เขาจัดกิจกรรมเกี่ยวกับไดโนเสาร์ target group เดียวกันครับเราก็ร่วมกับเขาเป็นการโปรโมทช่อง อันนี้เป็น นะครับสื่อตอบรับนะครับความนิยมของเด็กๆที่ส่งมาจากทั่วประเทศนะครับเนื่องจาก target group ผมเนี่ยทวิตเตอร์ไม่เป็นหรอครับ4-12 นะครับก็วิธีนี้คือดีที่สุดก็คือนะครับพยายามบอกน้องๆว่าส่งจดหมายเข้ามาเล่าเรื่องความประทับใจวาดรูปมานะครับเขาก็จะวาดรูปการ์ตูนที่เขาชอบจะเห็นว่าการ์ตูนของเราได้รับความนิยมนะครับไม่ว่าจะสี่หยางยาไม่ว่าจะแคนนิมอลหรือว่าแอสโตรบอยต่างๆนะครับเราพยายามกระตุ้นให้เด็กเนี่ยมีการสื่อสารและหัดเขียนจดหมายเล่าเรื่องความประทับใจนะเข้ามาทางช่องนะครับแล้วก็จัดกิจกรรมนี้ตลอดเวลา นะครับ เรา on air ได้ประมาณ 3 เดือนได้รับการตอบรับค่อนข้างดีก็ถึงเวลาครับที่เราจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่2วันที่2ธันวานี้ครับที่เกตเวย์เอกมัยนะครับเป็นการเปิดตัวพร้อมกับทำรูปแบบคล้ายๆปาร์ตี้เนื่องจากว่าแฟนคลับเนี่ยเรียกร้องมานะครับอยากจะมาร่วมในกิจกรรมในวันนั้นก็จะมีเกมมากมายนะครับพร้อมกับการโชว์แมสคอตนะครับตัวการ์ตูนเด่นของเราของ Canimal นะครับไฮไลท์ก็คงจะเป็นการ์ตูนสี่อย่างอย่างซึ่ง นำเข้ามาโชว์เฉพาะจากประเทศจีนเลยนะครับมางานนี้งานเดียวนะครับซึ่ง ก็ถ้าท่านผู้เกียรติว่างนะครับวันที่2นะครับตั้งแต่ 11 โมงเช้าถึงทุ่มหนึ่งมีกิจกรรมตลอดเวลานะครับที่เกตเวย์เอกมัยนะครับก็นี่ เป็น move ใหม่ของเนชั่นซึ่งเมื่อก่อนจะเป็นเรื่องข่าวจะเป็นเรื่อง Variety แต่วันนี้นะครับเรามา ต้องเรียกว่า Target Group ใหม่ของ Nation อันนี้เป็น Generation ต่อไปนะครับ
ขอบคุณคุณศิวพรค่ะ